สวัสดีครับ ผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้ก็ มีอะไรน่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับ นะฮะ หลายคนเห็นอย่างนี้คงเดาไม่ถูกนะฮะ ว่าไอ้ดำๆตรงนี้เนี่ย คืออะไร ขาวๆเนี่ยจะเดาได้ว่าเป็นนมนะฮะ อันนี้คือโยเกิร์ตข้าวเหนียวดำนะครับ แบบสำเร็จรูปที่ประเทศเวียดนามนะฮะ ก็ยาอัว ยาอัวแนบกำนะฮะยาอัวแนบกำ นะก็คือข้าว ข้าวเหนียวดำกับโยเกิร์ตนั่นเองข้าวเหนียวดำราดหน้าโยเกิร์ตนะฮะเดี๋ยวมาดูครับว่า รสชาติจะเป็นยังไงนี่ครับ ราคาก็ประมาณสิบบาทนะครับ <coughs> จิ้มโยเกิร์ตครับหนึบๆนะฮะ หวานๆหนึบๆนี่ครับข้างล่าง มาดูว่าข้าวเหนียวดำจริงอย่างที่ผมว่าไหม ถือหนืดครับหนืด นี่ครับข้าวเหนียวดำ บ้านเรามีข้าวเหนียวดำราดหน้ากะทิ นี่ ข้าวเหนียวดำ ราดหน้าโยเกิร์ต อร่อยครับ เข้ากันมากเลย นะ ถ้าใครชอบโยเกิร์ตเนี่ยลองดูครับ แต่ต้องมีข้าวเหนียวดำนุ่มๆนะต้องข้าวเหนียวดำคุณภาพดีแบบ นึ่งๆแข็งๆไม่ได้นี่กำลังนุ่มเลยนะฮะ เม็ดเล็กด้วยน่าจะเป็นพวกข้าวดอยสักประมาณข้าวลืมผัวอะไรเงี้ย ข้าวเหนียวดำโยเกิร์ตครับ อร่อยครับ มาเวียดนามก็ลองทานดูครับเนี่ยเป็น ห่ออย่างนี้สำเร็จรูปนะแต่ตามร้านบางร้านก็มีขายนะครับ ก็เรียก ยาอัวแนบก่ำนะฮะ แนบก่ำก็ ข้าวก่ำนะข้าวเหนียวก่ำ สังเกตคำว่าก่ำเนี่ยที่หมายถึงดำเนี่ย ใช้ความหมายเดียวกันเลยกับภาษาไทยนะครับก็ต้องมีรากอะไรร่วมกันนะฮะ อร่อยครับ แล้วคำว่าก่ำเนี่ยผมก็ชวนสงสัยเหมือนกันว่าเป็นไปได้ไหมมันเป็นเพี้ยนเป็นภาษา กลางคำว่าคล้ำนะฮะ เพราะเสียงกอเสียงคอในทางภาษาศาสตร์เนี่ยมันใกล้เคียงกันมาก แต่ที่น่าสนใจแน่ๆคือ ก่ำเนี่ย แบบข้าวก่ำเนี่ยเรากับเวียดนามใช้เหมือนกันครับผม แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับ นี่อยู่ที่เมืองสปาครับหน้าต่างนอกหน้าต่างโรงเรียนเอ้ยโรงแรมครับผม